สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่าครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ดีใจแล้ว แสนแตกแล้ว หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเปิดเข้าไปเบิ่งช่วง 10 โมง 6 นาที 102,000 กว่าวิว ซึ่งนั่นหมายถึงว่าหลังบ้านไม่ต่ำกว่า 120,000 พี่น้อง ถ้าทุกคนทำ YouTube หรือหลาย ๆ ท่านที่ทำ YouTube จะรู้ดีว่าหน้าบ้านหลังบ้านยังไง หน้าบ้าน 10 โมง 6 นาทีที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเบิ่ง แสนแตกแล้วพี่น้อง เป็นยังไง ลูกสาวหล่าเฮาสุดยอดอีหลี FC เฮาสุดยอดอีหลี แสนแตกแล้วเว้ย สุดยอดพี่น้อง นี่คือ FC ที่รักน้องจริง ๆ พี่น้องลองคิดเบิ่ง วันนี้คือวันทำงาน แต่ FC ใช้คำว่า 1 ชั่วโมงนิด ๆ แสนแตก แสดงว่าบ่ธรรมดาพี่น้อง นี่คือความรักที่มอบให้แก่น้อง น้องตั้งใจร้อง FC ก็พร้อมสนับสนุน แต่ที่แน่ดีใจแฮงพี่น้อง ดีใจสุดๆ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาพูดในฐานะ FC คนหนึ่งที่รักน้องมาก แสนแตกแล้วพี่น้อง สุดยอด สุดยอดอีหลี คือ 1 ชั่วโมงแสนแตกไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง แต่ว่าหลังบ้าน ถ้าเอาหลังบ้านมาดูได้ไม่ต่ำกว่า 120,000 ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าคนทำ YouTube จะรู้กัน หลังบ้านไม่ต่ำกว่า 120,000 เชื่อผม นี่คือความรักที่มอบให้พี่น้อง สุดยอดอีหลี เราไม่ได้แข่งกับใคร เราแค่อยากจะพิสูจน์ตัวตนว่าเราคือทีมงาน FC ที่รักกับน้อง ส่วนผลที่จะออกมาก็คือส่วนของผลที่จะออกมา ส่วนนี้คือความรักมอบให้น้องก่อน หลายท่านบอกว่าคิดมากการปล่อยเพลงมาเจอลิซ่า ไม่เกี่ยวครับผม ตอนนี้เราทำหน้าที่ของเรามอบความรักไปก่อน ส่วนยอดวิวจะขึ้นเท่าไหร่ค่อยว่ากัน ณ ตอนนี้ทุกคนเต็มใจ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดบ่อยากเว้า ไหลไปเป็นประมาณ 10 รอบแล้วตอนนี้ เปิดสองเครื่องเลย คอมนำครับผม จัดเลย แต่ที่จะบอกให้ฟังว่านี่คือสิ่งที่ดีมาก เขาเรียกความสามัคคี ก่อให้เกิดพลัง สุดยอด หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเทิงเว้าเทิงตื่นเต้นพี่น้อง ป๊าด 1 ชั่วโมงแสนกว่า ทำได้ไง นี่ไง ทำได้เพราะว่า FC ที่มีความรักมอบให้แก่น้อง พี่น้องทำเต็มที่ไปก่อน ที่เหลือจะตามมาจะเป็นยังไงก็ช่าง ทำไปก่อน ผลมันมีดีอยู่แล้ว เดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเว้าให้ฟังว่ามันดียังไง ดันเต็มที่ สู้เต็มที่ไปก่อน วันหนึ่ง หรือชั่วโมงต่อไป หรือวินาทีไหนวินาทีหนึ่ง ถ้าน้องขึ้นมาติดหนึ่งมาแรง ใช้คำว่าถ้าน้องขึ้นมาติดหนึ่งมาแรงนะ น้องจะดังทั่วโลก ทำไมถึงบอกว่าดังทั่วโลก อย่าลืมว่า FC ลิซ่าเยอะแล้วก็ทั่วโลกนะ ถ้าอยู่ๆตกมาอันดับ 2 สมมุตินะ ใช้คำว่าสมมุตินะ ยังไม่ได้พูดว่าแบบพูดแบบเวอร์วังให้ดราม่านะ ถ้าสมมุติน้องขึ้นมาติด 1 มาแรง ทุกคนทั่วโลกจะค้นหาว่าใครขึ้นมาที่ 1 มาแรง พี่น้องขนลุก เว้ากำลังสิเว้าคำนี้แล้ว เว้าแล้วขนลุก ทุกคนกำลังจะทำให้น้องดังไปทั่วโลกนะ เพราะการค้นหาจะเข้ามาทันทีว่า ใครคือที่ 1 มาแรงแซงลิซ่าได้ อันนี้คือสมมุติถ้าแซงนะ ฟังดีๆนะ ใครจะเอาไปดราม่าผมไม่ว่า แต่ฟังให้ดีๆ ถ้าขึ้นมาติด 1 มาแรง แล้วคนที่เป็น FC ลิซ่าเขาก็จะว่า เฮ้ย ใครล่ะ ที่ร้องเพลงสามารถขึ้นมาแทนลิซ่าได้ ขึ้นมาที่ 1 มาแรงได้ ถ้าขึ้นนะ แล้วทุกคนก็จะเข้ามาค้นหา พอเจอ 1 มาแรงปุ๊บ แล้วอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมครับ ทุกคนก็จะเข้าไปฟัง FC ทั่วโลกจะเข้าไปฟัง อ๋อ เพลงไหน เพลงเขาร้องยังไง มันเพลงเนื้อหายังไง คนถึงดูขนาดนี้ แล้วติด 1 มาแรงได้ นั่นคือกำลังผมจะบอกว่า ยอดวิวยิ่งจะขึ้นไปอีก เพราะเขาอยากเบิ่งไง พี่น้อง คือเขาอยากเบิ่งว่าเพลงใดที่สามารถแซงขึ้นมาอันดับ 1 มาแรงได้ ความหมายของผมฟังดีๆนะ ถ้าขึ้นมานะ ทุกคนทั่วโลกจะรู้จักน้องทันที ลิซ่าน้อยสิดังพี่น้อง ลิซ่าใหญ่ดังอยู่แล้ว แต่ถ้าขึ้นมาติด 1 มาแรง พี่น้องเฮาซอยกันดัน ถ้าติด 1 มาแรงนะ ลิซ่าน้อยดังทันที เชื่อบ่ครับพี่น้อง คือทุกคนก็จะไปดูว่า เฮ้ย นี่ใครวะ คนที่ทำให้ติด 1 มาแรงแซงได้ เขาก็จะเข้าไปหานะ พอค้นหาแล้วปุ๊บ เขาก็จะเข้าไปเบิ่ง พอเข้าไปเบิ่งแล้วเป็นหยังเกิดขึ้น ยอดวิวขึ้นอีก ขึ้น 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 ค่ายใหญ่ๆทั่วโลกเริ่มมองว่า เฮ้ย เด็กคนนี้คือใคร บ่แน่เด้อพี่น้อง ฟังดีๆเด้อ ถ้าเป็นไปได้หรือไม่แน่โอกาสหน้า ถ้าขึ้นมาแล้วทั่วโลกจับตามองมาเห็นน้อง แล้วเผอิญบวกกับฝรั่งเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดอยู่ช่องยูทูบเมืองนอกเขาไปเฮ็ดอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เขาไปขึ้นอีกว่า เฮ้ย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นแซงลิซ่า แฮงสิดังไปทั่วโลก แต่นี่ บัดนี้คนทั่วโลกเริ่มเห็น เป็นไปได้ว่ามื้อหนึ่งถ้าดังมาก ฮู้ว่าหยังจะเกิดขึ้น ฝรั่งเอิ้นหานางเอกน้อย พี่น้อง เข้าใจคำว่าเอิ้นหานางเอกน้อยบ่ ก็คือเขาค้นหา พอมื้อหนึ่งสมมุติเป็นไปได้ อันนี้คืออาจจะเป็นไปได้ไหมหรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะ อนาคตถ้ามันเป็นไปได้ล่ะ ก็มันดังไง ดังเจอดัง เขาอาจสิจับลิซ่าน้อยกับลิซ่าใหญ่มาคู่กันก็ได้ ไปฮ้องเพลง อาจสิได้ยินอีหยังฮู้บ่ ฝรั่ง ฝรั่งเอิ้นหานางเอกน้อย <laughs> พอเอิ้นหานางเอกน้อย อีหยังสิเกิดขึ้นฮู้บ่ เพิ่นสิไปแหวกผ้าม่านให้ระดับโลกเบิ่ง มือแหวกผ้าม่านพู้นแหล้ว ไผสิไปฮู้เนาะ อันนี้มาพูดถึงอนาคตไง ถ้ามันเป็นไปได้ไง นี่คือข้อดี บางคนบอกว่า โอ้ย เจอของแข็ง ไม่ใช่ มันมีดีอยู่นั่นแหละ ถ้ายอดวิวหรือมาแรงติดหนึ่งมาแรงแซงลิซ่าได้ มันเป็นไปได้ เพราะว่านายทุนหรือนายห้างแม่ค่ายใหญ่ๆ มีโอกาสนะ เป็นแขกรับเชิญลิซ่าน้อย ขึ้นเวทีลิซ่าใหญ่ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้อนาคตแม่นบ่ล่ะ เป็นไปได้เสมอ สิ่ง อย่าลืมนะ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเสมอนะกับน้องนะ ค่ายยักษ์ เอ้า งั้นก็ลองจัดลิซ่าน้อย ลิซ่าใหญ่เจอกันบ่ ระดับโลกเอิ้นหานางเอกน้อยเลย ต่อไป เอ้า เฮ้ย คนนี้เหรอที่สามารถร้องเพลงติดหนึ่งมาแรงแซงลิซ่าได้ อันนี้คือถ้ามันเกิดขึ้นไง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดว่าใส่คำว่าถ้ามันเกิดขึ้น ถ้าคือยังไม่เกิดเนาะ ถ้ามันเกิดขึ้นล่ะ ฝรั่งเอิ้นหานางเอกน้อยเลยนะนั่น อย่านะ มื้อหนึ่งอาจจะเป็นมือแหวกผ้าม่านอยู่ให้ระดับโลกเบิ่ง มือแหวกผ้าม่าน นางเอกน้อยเฮาไปแหวกผ้าม่านอยู่เมืองนอกจะเหนื่อยนะ เวทีระดับโลก อ้าว ตบมือลิซ่าน้อย ลิซ่าใหญ่แข่งกัน ฮ้องเพลงประชันกันอยู่เทิงโคเวอร์กันก็ได้ ใครจะไปฮู้เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือความเป็นไปได้ไงพี่น้อง ป๊าด 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนิดๆ แสนกว่า โอ้ ตัวนี้กำลังไหลหลังบ้านนี่ หลังจากที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเว้าไปแล้ว ยอดวิวตอนนี้น่าสิไหลลืบๆๆๆไปอีก เป็นไปได้นะพี่น้อง คือค่ายใหญ่เขามอง เขาบ่ได้มองอีก คือหมู่เฮา FC เฮาเนี่ย ค่ายใหญ่เขามองว่าธุรกิจ บ่แน่เขาอาจสิรับเชิญไง ลิซ่าน้อย ลิซ่าใหญ่เจอกัน เป็นไปได้นะ นี่คือมองในมุมของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมองว่ามันเป็นไปได้ เพราะว่าถ้ามันขึ้นมาจริงๆ ถ้าขึ้นนะ ขึ้นมาจริงๆปุ๊บ ทุกคนก็จะค้นหาละ FC ลิซ่าค้นหาเลย ใครวะ อันนี้คือเป็นภาษาคิดเด้อ อย่าบ่แม่นว่าผมบอกว่าสุภาพ เขาจะ ใครคนไหนที่ทำได้ขนาดนี้ เขาสิค้นหา พอค้นหาเสร็จปุ๊บ อิหยังเกิดขึ้น เพลงแบบไหนถึงดังขนาดนี้ เขาก็สิเข้าไปเบิ่ง <laughs> ยอดวิวเพิ่ม FC น้องอุ๋งอิ๋งหลายอยู่แล้ว มาบวกกับคนอยากฮู้นะ ถ้ามื้อหนึ่ง ถ้าวินาทีไหนหรือชั่วโมงไหนขึ้นมาจริง ก็เหมือนดันยอดวิวซอยกันพี่น้อง ลองเบิ่งเอามื้อนี้ แต่ตอนนี้เฮาทำของหน้าที่ของเฮาไป น้องบอกว่าไม่ขอเป็นอันดับหนึ่ง แต่ขอเป็นในใจของ FC ก็พอแล้ว แต่ก็บ่ฮู้ละ ถ้าทุกคนเต็มใจพร้อมกัน หัวใจ FC อะ ใจแรกใจอะ ใจรักมันมักอยู่แล้ว ขนาดหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเฮ็ดงานก็ยังแอบเปิดอยู่ เปิดพับจอน้อยไว้นะ แต่ก็เปิดอยู่ เอามือถือบ่เปิดเสียงแล้วก็วางไว้นะ เป็นไปได้พี่น้อง ฝรั่งอาจจะเอิ้นหานางเอกน้อยก็ได้ ไผสิไปฮู้ว่ามือแหวกผ้าม่านน้อยๆ นี่สิไปแหวกผ้าม่านระดับโลก ไผสิไปฮู้ เป็นไปได้บ่ครับพี่น้อง เอ้า เว้าส่ำนี้ละ เดี๋ยวไปดันยอดวิวต่อพี่น้อง FC หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด คันเข้ามาเบิ่งแล้วว่าคิดอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันน่ะ คือวิกฤตเป็นโอกาส มันเป็นไปได้เนาะ เพื่อมื้อหนึ่งได้ขึ้นไปอยู่เวทีระดับโลกเนาะ ถ้าคิดเป็นเหมือนกันคอมเมนต์มาเลยครับ ถ้าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเว้าแล้วบ่ถืก เม้นบอก เดี๋ยวแก้ไขครับ ถ้าถูกแล้วก็คอมเมนต์ถูกใจ กดติดตามให้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดแหน่เด้อครับ สวัสดีสวีดัสครับผม